สวัสดีครับลูกๆนักเรียนเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พ่อครูพามาชมสวน พ่อครูธนูชัย กำลังทำสวน แต่แล้วก็จะมาสาธิตวิธีการนำ ฮอร์โมนนมสดที่เราได้ผลิตกันแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว วันนี้จะมาสาธิตการนำไปใช้ที่ถูกต้อง และก็เห็นผลเป็นจริงนะครับ อุปกรณ์ของเราก็มีฮอร์โมนนมสดที่เราผลิตไว้แต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ อายุของฮอร์โมนที่จะใช้ได้คือตั้งแต่สามวันขึ้นไป สามารถเก็บไว้ได้เป็นปีนะครับ เป็นปีก็ได้ แต่ต้องเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ขวด ขวดน้ำหรือสเปรย์ฉีดฝอยหรือฟ็อกซี่ขนาด เจ็ดร้อยซีซีหรือหนึ่งลิตรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ช้อนตวงนะครับ ช้อนตวง ช้อนตวงกลวยนะครับ น้ำเปล่าจะเป็นน้ำคลองหรือน้ำบ่อไม่ควรใช้น้ำประปานะครับ เพราะมันมีสารคลอรีน อาจจะล้นลงมาหน่อย เมื่อเราเติมน้ำเปล่าเสร็จแล้วก็มาตวงเอา ฮอร์โมนนมหนึ่งช้อนแกง ปากขวดฟ็อกซี่กับกลวยของพ่อคูณไม่สมดุลกัน เมื่อเราใส่เรียบร้อยเขย่าครับเขย่าให้มันเข้ากัน เขย่าเสร็จแล้วเราก็ ไปฉีดพ่นตามต้นไม้เลย ผลผลิต ต้นและก็รากก็จะเป็นปุ๋ยในดินไปในตัว เราจะใช้ประโยชน์ทุกส่วนของต้นพืชนะครับ อันนี้เป็นถั่วลิสงที่ พ่อครูปลูกตามแนวคันดิน หรือขอบบ่อเลี้ยงปลา ต่อไปพ่อครูจะมา สาธิตและวิธีการให้ปุ๋ยฮอร์โมนนมสดทางดินหรือทางรากนะครับ อุปกรณ์บัวรดน้ำใส่น้ำมาประมาณห้าลิตรนะครับ ช้อน ตวง แล้วก็ ฮอร์โมนนมสดที่เราผลิตไว้ ก็อัตราส่วนก็หนึ่งลิตรต่อหนึ่งช้อนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ดินใส่ช้อน กลิ่นหอมนะลูก ฮอร์โมนนมสดนี่กลิ่นหอม เมื่อเสร็จแล้ว เมื่อมันเข้ากันเสร็จเราก็ไปเลยหิ้วบัวไปที่ต้นไม้เลย วันนี้จะเอาใส่ สรุปนะลูก ฮอร์โมน นมสด เรา ใช้ได้สองวิธีก็คือ ถ้าเราจะให้ธาตุอาหารพืช แบบ ที่นำไปใช้ได้เลยเราก็ให้ให้ทางใบในเวลาเช้าตรู่ อย่าเพิ่งให้แสงตะวันหรืออย่าให้แดดแสงแดดส่อง นะครับถ้าวันไหนอากาศครึ้มๆเช้าๆอย่างนี้ก็ถือว่าโอกาสดี เราก็สามารถฉีดพ่นทางใบ ตามที่พ่อครูได้สาธิต แต่ถ้าให้ทางรากหรือทางดินเราก็สามารถผสมอัตราส่วนที่น้ำเยอะปริมาณค่อนข้างเยอะขึ้นมาได้ เราก็ให้ตอนเช้าหรือเย็นก็ได้นะครับสำหรับพืชทางดิน ในส่วนเรื่องของฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนไข่ก็ใช้วิธีเดียวกันนะลูกใช้วิธีเดียวกันแต่ฮอร์โมนนมสดจะเร่ง ลำต้นใบ เจริญเติบโตของลำต้นได้ดี แต่ฮอร์โมนไข่ เราจะเร่งเรื่องคุณภาพของผลผลิต เรื่องคุณภาพของผล หรือ ถ้าเป็นพืช กินหัวกินรากเราก็ต้องใช้ฮอร์โมนนมสดให้เยอะ ส่วนพืชที่ใช้รับประทาน หรือดอกและผลโดยเฉพาะเรื่องผลไม้เราใช้ฮอร์โมน นมฮอร์โมนไข่ เราจะรู้สึกว่าจะมีคุณภาพมากกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใช้สองอย่างควบคู่กันได้ก็จะ มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ กิจกรรมนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ถ้ามีอะไร สอบถามพ่อครูได้เรามาแชร์ความรู้ประสบการณ์กัน สิ่งที่นักเรียนนำไปใช้หวังว่าคงจะได้เกิดประโยชน์กับตัวนักเรียนเองและครอบครัวนะครับ สำหรับ กิจกรรมนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ